สวัสดีครั
สวัสดีจ้า พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนวันนี้หล่าพากินกับไผ่พิสิกพาพี่น้องมากินกุ้งแม่น้ำจ้าเมืองพี่น้องตุบเอฟเลยจ้ะนี่
บ
ไปเห็นน้องเพิ่นกำลังหยิบม่านว่างในกระบะใหม่ๆนะคะ พี่น้องจ้ากุ้งแม่น้ำมิหลาซื้อมา2กิโลนะคะ ทั้งหมด 1,600 1,600นะพี่น้องจ้าแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดสีแดงของเฮานะคะ
1,600
กับตำบักฮุงตำลาวเผ็ดๆนะคะผักเครื่องเคียงมีแตงกวาแล้วก็มีแครอท baby แครอทนะคะ ตกแต่งด้วยใบสลัดเด้อจ้าเด้อแต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปแซ่บนะคะ หลายคนสอบถามมาว่าอีหลาดูแลสุขภาพและรูปร่างยังไงเด้อพี่น้องเด้อเอาเห็นบ่จ้าพี่น้องนี่เด้หูนี่ล่ะ นี่ ล่ะพี่น้องกินหลายปานใด กับบ่อ้วนไปหนาเด้อค่ะพี่น้องจ้านี่จ้ะดื่มกาแฟ B7 นะคะ เป็นประจำทุกวันเพื่อสุขภาพและรูปร่างไปพร้อมๆกันด้วยพี่น้องจ๋า1กล่องจะมี10ซองนะคะ250 บาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลที่สำคัญสำหรับผู้ใดนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพว่าจะเป็นความดันควบคุมความดันลดน้ำตาลในเลือดเป็นเบาหวานนะคะพี่น้องจ๋าสามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้นะคะโปรโมชั่นแคมเปญนะคะ 9.9 โปร 9.9 นะคะพี่น้องจ๋าราคาเพียง 2,200 บาทเท่านั้นนะพี่น้องลดจาก 3,400 ด้วยพี่น้องลดไปทั้งหมด 50% ด้วยค่ะ ได้ทั้งหมด 9 กล่องแถมฟรีอีก 45 ซองนะคะ ในราคาเพียง 2,200 บาทเท่านั้นส่งฟรีไปทางฟรีเช่นกันด้วยพี่น้องเด้อเอาจวดมาที่นี่เฮา กิน
กินกิน
กินกิน นางโคตรบัดขึ้นก่อนจ้ะป้าหักเองนะ
แต่ละตัว
หนูไม่หักช่วยป้านะ
ดูดิ
กินเดี๋ยวฝนมันสิห้ามเฮาก่อน อยู่หน้าพี่น้อง
ใช่แล้ว
เมืองจ้ะตัวบักไงสมบักเอบเลย
โอ้ยมันกุ้ง เจกไม่ออก
เจ้าอย่าทิ้งหัวค่อยนะ หวานมากป้า
โอ้ยดูดิ
อู้ให้หนูดูดหัวมันซะ
เอาไป
ของแซ่บ เจ้าไม่ต้องกินหรอกเจ้ากินแต่เนื้อไม่เอา <laughs> มันมาก
ค่อยก็ว่าอยู่ มันต้อง
นี่
มีที่ทิ้งเปลือกกุ้งด้วย
ป้าแกะอย่างนี้นี่เห็นไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงก็เก็บแบบเดียวกันนี่แหละนี่เห็นไหม
เอาเหรอ
ก็เลยอย่าทำลายสิ่งแวดล้อมไอ้ยะ
ดัจจริต
<laughs>
มันไส้
นี่เห็นไหมอย่าทำลายสิ่งแวดล้อม <laughs> ตัวใหญ่โพด
อ่ะนี่แซ่บน้ำกัดเด้อค่ะเด้อ
อุ้ยหกหกหกปากหางเลย
หวาน เนื้อดีด้วย
อร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเอาแบบรสเด็ดๆนะ
เลิศค่ะ ครับเบบี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดแท้ๆ
ชิมเยอะไม่ได้
อร่อย ป้ายำหัวมันทิ้งนะหนูจะไปผัดกับข้าวสวย
อื้อหือ
เป็นข้าวผัดมันกุ้ง
อร่อยเลย อย่าดูมือเลยนะตอนนี้ สุดยอด
เอากระเทียมมาเนี่ย
เอาเลย
เอาเลย เอาเลย
เอาเลย นี่ตอนบ่ายกินกาแฟไปแล้วนะ นี่ก็มาอีกแล้ว กินวันไล่รอบเลย ไอ้ยะอะไรตอนนี้ เอาเก็บไว้ก่อน
พอเป็นยาเนาะ
แมน
ไปเยี่ยมท่านพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
ของเข้าพรุ่งนี้นะคะกระปุกใหญ่ ยอดโอนจองเยอะมากเลยค่ะกระปุกละ100 บาทนะคะราคาส่งตั้งแต่กระปุกแรกไม่รวมค่าจัดส่งด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าส่งฟรีเขาหูดากข่อยตายแท้พี่น้องจ้า
ลูกค้าจับตั้งกระปุกละ100ส่งฟรีใช่ไหมครับไม่จ่ายส่งฟรีนะบอกกันตรงนี้เลย
เพราะว่าหลาขายราคาส่งเลยพี่น้องจ้าถ้าส่งฟรีตายเขาหูดากเลย
สูไปซื้อแมคโครก็ไม่ได้รสชาตินี้แถมยัง อันนี้แล้ว
เดี๋ยวบอกแล้วบอกยากผล
เข้ากันครับ
มีกระปุกใหญ่
อร่อยเออ
กระปุกเล็ก เนื้อล้วน ปลาแดกอีดาพากิน นั่นแหละ
สินค้าเยอะโพด
สินค้าเยอะแคปรูปภาพมากพี่น้อง โอ้ยข่อยเหงื่อแตกข่อยเผ็ด กินเพื่อความอร่อยไม่พอในสุขภาพความพี่น้อง ยุคนี้มันต้องกินแบบว่า อะไรที่มันเป็นสุขภาพสุขภาพ โอ้ยมึงเนี่ย หัวขอเบ้าทิ้งเขาจะไปผัดใส่เข่าพี่น้อง ตัวมันใหญ่มันก็แกะยากเนาะ นี่ มันแซ่บหลาย ช่ำๆ ถูกใจบ้าว่า
ถูกใจกินกับอันนี้ข้าวกันครับ
ไม่ตำบักหุ่งอยู่นะเอาบ่ นี่บ่เด้อ เจ้าบีบสิวติ
ไหน
นี่ แดงหรือเจ้าถือยางตอด
ไม่รู้แล้ว
จะมีสิวกับเขาอยู่ติ
คัน
แกจะเฮ็ดดีดที่หนาเขาเรียกว่าเด้อ
โอ้โห มันกุ้ง
ของอร่อย
ล่างไม่แล้วก่อนไปแกะเอา เพราะแกะตอนนี้มันแกะยาก
มันกุ้งพี่น้องแกมัน ผัดใส่ข้าวสวยแซ่บๆ หอมๆเนาะป้าเนาะ
เฮ้ยสุดยอดเลยเมนู
แซ่บหลายหัวมันกุ้ง เนื้อมันสดเวลาเขาหยำเขากับมันจะดังปัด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 
ตอนอยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้กินนะ แมคโครแต่กรุงเทพไม่ค่อยมี <laughs> มาต่างจังหวัดมี
บ่ใหญ่ปานนี้ได้อยู่กรุงเทพอ่ะ
เออ มันบอกแมคโครแต่นุ่มหรอพวกสูไปซื้อทะเลเอาเองโลด
ร่อย ร่อยจนกระแตก แซ่บ คนแก่นะ ใส่แก่เจ้า สาเลย น้ำเปล่านะคะ ประหนึ่งว่าเรากิน40 ดีกรี สงสารจังเลยอ่ะเอาให้ป้านะหนูเอาหัวมัน
เอาไปกินรถ
ไม่ หนูเอาอุ้ยก่อนที่จะไปหาเจ้าไปเอาหัวมัน บ้องบุญอ่ะมันด้วยนี่
เคยจับตอนนั้นเป็นเนี่ย ตอนนั้นเลี้ยงกุ้งกุลาดำ ไปตัวโล จับแล้วมันวิ่งดุ้งดุ้ง <laughs> สะดุ้งมือ <laughs> กุ้งเกือบตัวสันเนี่ย ไปตัวโล เลี้ยงที่ใต้อะโอ้ยสุดยอดเลย เลี้ยงจนเจ๊ง <laughs> ไม่ใช่เลี้ยงแล้วรวยนะเลี้ยงจนเจ๊ง หมดไปรอง3 ล้าน เจ๊ง <laughs> เลิกเลี้ยงเหรอ หามเงย
อือหือ
เลี้ยงยากที่กุ้งกุลาดำ
บ่สุภาพขอโทษนำด้วยค่ะพี่น้อง ไม่ต้องกินลักษณะนี้แหละ
ถ้าไม่กินแบบนี้มันไม่ลอย
แต่ว่า ถ้าไปน้ำผู้บ่าวนี่ออกเดทใหม่ๆนี่พี่น้อง ได้กินคือหยาเด้อเพราะว่าสิตื่น แต่ว่าก็ต้อง ต้องทำเป็นตัวเองนะคะเพราะมันเป็นดัดจริตเรียบร้อยใส่เขาเจ้าของมาเรียบร้อยเป็นดัดจริตเรียบร้อยใส่เขาพออยู่กันไปนานๆมันสิดาวดิพี่น้อง ไม่เหมือนป้าหรอก ตอนคบกันใหม่ๆปีแรก2 ปีแรก สี่ไม่เป็นไม่ ทุกมือนี่ อันสี่ไม่บอกว่าเป็นนกมันก็บ่เป็นนกนะพ่อที่เพื่อนว่าเป็นไม้ บอกอะไรนิดอะไรหน่อยอุ้ยบ่มีเถียง ตามใจมาทุกอย่าง เฮ้ยเกิน 3-4 ปีเข้าไปหรอ ทำไมไม่เป็นล่ะมะ ไม่เจ้าไม่มีขาติ โอ้ได้ อุ้ยหามเงี้ย
ทำไมเรื่องมาก
ที่ไผที่มัน ที่ไผที่มัน อย่าสะกิดกูก็แล้วกัน เป็นเรือ
<laughs> มันกินแต่หม่องแซ่บหมดเลยว่ะ
มาเลยค่ะ มารอด
พูดได้
วิซี่
มันเดินมาหรือว่าขับรถมา
ขับรถมาสิคะ อะไร
เผ็ด
โปรแกรมหมดเลย
ไงมันไปแกะกึ่งด้วยน้ำจิ้ม โอ้
พอน้ำจิ้มเราตำเข้มข้นมาก
หมดไม่บอกเหงื่อแตกเลยอะ
แล้วตัวนั้นบักฮุงหยิบให้หมด ไปปลาไก่ได้ไหมเนี่ย
โอ้มันดับเทพ
เจ็บมาแต่มั้ง ตอนลามคบกันกับเพจมิวสิกอ่ะ
เทปหมดละ
ลาจะเว้า กับพี่อยู่นะป้าเรียกป้าเรียกพี่ แบบเวลามุมเขาเรียกว่าอะไรป้ามุมเราคุยเล่นกัน แต่ซิมี่มึงมีกูเด้อค่ะ สไลด์ล่ะนะ แต่พระเอกมิวสิกอ่ะบ่เคยบอกกูกับมึงกับหลาเด้ แต่ว่า คบกันมาโดนๆเขาปีที่ห้า มีกูนะมั้งได้กูมึงได้พี่น้องเพิ่นเว้าเล่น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 ไม่หันแต่ว่าเวลาเพิ่นเล่นเพิ่นก็บ่เคยเว้ากูมึงนะ มึงกูใครอ่ะเน่ นี่ล่ะทำ กูใครอ่ะ อ๋อกูกับป้า เวลาแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราบ่เปลี่ยนไปดอกพี่น้อง เช้ามา เราก็มาหอมแก้มก่อน เวลาไปเฮ็ดงานทีนะตะกี้ข่อยนั่งซิงอยู่แต่ห้องเลยพี่น้องตะกี้ นั่งสิไปเฮ็ดงาน นั่งก็มาหอมแก้มก่อนป้าไปแล้วนะมาม่า จนทุกมื้อนี้กะ ทุกตะกี้นี่ทุกวัน พอมาปีที่6ปี7 4หามือ <laughs> พอจักเดียว <laughs> อ้าวแล้วทำไมป้าไม่มีหอมแก้มหนูอีกก็อยู่ด้วยกันไงได้ มึงอย่าสะกิดกูเด้อ <laughs> คำๆอ่ะพี่น้องอ่ะ แต่ก็ไม่ยังบอกดอกแต่มักบอกแต่เรื่องแบบ ว่าต่ำฮาฮาต่ำแบบว่า ให้พี่น้องได้แบบม่วนซื่นไปด้วยกันนะพี่น้อง
เสียดาย อีห่า กระเด็นเจ้ย
มันเป็นชีวิตคู่ค่ะ แม่แม่ป้าป้าพี่พี่จะรู้ เวลาคู
โอ้
่
โห
แฟนอยู่ด้วยกันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เวลามันเปลี่ยนเหตุการณ์มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยค่ะ ว่าจะไปพัดเขาไม่ได้พัดแล้วนะกูว่า คงสิกินก่อนอุ้ยดูดิ ว่าเดี๋ยวที่มาว่ามันแดงๆเพราะว่าหัวมันนี่ไงป้ามันมีมันนี่ไงอู้ของหนูเด่นกว่าของป้าอีกนะ
มันมีมัน เนี่ย นี่หกลงไปเป็นก้อนเลยนะ
เห็นไหมจ้า ป้าดูดิ
ไม่ได้กินค่อยก็กินอย่างนั้นเลย
อะไร
นี่อันนี้ก็มี
มึงเนี่ยโอ้ย
อันนี้ก็มี
แซ่บหลาย ได้แม่ ทำไมหนูแกะไม่ดีเหรอ
ไม่
อู้หัว นี่มองนี่แซ่บ
นี่นี่นี่
ว่าของข่อยใหญ่กว่าเด้อ จะได้กินบ่ล่ะ
แกปือวะอุ้ยแทงมือแล้ว อีก็แกปันนี้ ก็อีกก็ซื้อบื้ออยู่ตั้งนาน
กูกินฮอตขี่มัน <laughs>
<laughs> ก็เอาไปแกะอีกแบบหนึ่งโอ้ยแกะบ่ออก เก่งงัดหัวมันขึ้นมันก็หลุดมาอย่างนี้แล้ว
เอาละมันไปใส่เจ้าขึ้นงานออกค่ะแท้
นี่อยู่บนบนนี่
แล้วค่อยกินเลยวะค่อยกินขี้มันเหรอ
<laughs> ก็กินเลยอะ
อร่อย
เดี๋ยวกินดำๆแล้ว
เอากินไปหรอแม่
กิน เดี๋ยวกินที่ดำก็กินกิน
เดี๋ยวเราไปเห็นไหมยำไปหรอปะ เมื่อไหร่เจ้ามาแกะให้ แซ่บแซ่บพี่น้อง
อุ้ยเอียดแต่งมือ
แซ่บเลยปากเลยค่ะ
เละเทะไหม <laughs> ไม่ได้กินน้ำกาพัดกินหมดแล้ว
นี่เด้อีกสองหัว ถ้าเจ้าแกะได้เจ้ากินแล้วค่อยไม่แกะแล้ว
ไอ้คนจ้างอ่ะจับปุ๊บอุ้ย <laughs> เจ้าหน้าที่
เหรอ
แต่งมือ
แล้วเอิญมาพนักงานเขาไม่ได้เอิญมาเจ้าหน้าที่
พนักงาน เฮ้ย เจ้าหน้าที่
แรงก็แรงไม่ถูก
ไอ้ยาอันนี้ ติดอยู่บนหัวมัน
แซ่บพี่น้อง
ไอ้นี่น้ำจืดน้ำเค็มอ่ะปะเนี่ย
กุ้งแม่น้ำมันก็ต้องเลี้ยงน้ำจืดด้วยแม่นจ้ะ
บ่รู้แล้ว
จักเลี้ยงข่อยก็บ่รู้เขาบ่เคยเลี้ยงอ่ะ ไม่รู้สึกกิน เคยขายงูใส่ในคลิปไหน
ก็ไม่รู้ว่าก้อยเลี้ยงกุ้งกุลาดำไหม เลี้ยงเก่งพูดเจ๊ง <laughs> เลี้ยงจนเจ๊งไงงอก เย่แล้วครับปีน้อง เดี๋ยวก่อยเก็บปะ
นี่จะมาใส่เสื้อขาวมา ที่หอดขน มือแดงจ้าว่าอยู่
แต่มันไม่ออกอะมันติดอยู่ตรงนี้อะ
ไปอย่างที่แรงนะ เราเล็งเข้าตา
กระเด็นนี่เสียสู้เลย <laughs> ได้แล้ว
แซ่บหลายพี่น้อง
งัดจนเละอ่ะ
กระเทียมโทษ
กิน ในนี่ต้องอย่าสวยงาม
สวยไปเลยหรอก
รักษาความสะอาดสวยงามมันไม่ลอย
มันถึงไม่ได้กิน
เอาจอนมาเงี้ยอยู่อย่างนี้ไม่ได้กินนะ
กินปูกันพี่น้อง เอาตามอัธยาศัย
โจโล่ไปเลย ไม่ต้องเกรงใจ
ไว้สิว่าบ่เกรงใจบ่ได้ดิป้า เวลาคนเขาจีบกันใหม่ๆอ่ะ
เฮ้ย แขวนเราก็ใช้มือกันนะ <laughs> จะฟันดีไหม
เขาก็ ผู้สาวๆเขาก็บ่กล้า เฮ็ดคือข่อยเด้โอ้ ป้า มึงไปเรียนแกะหัวกุ้งไหม โอ
สภาพ
้
ลั่งไม่เดี๋ยวก็ได้ล่างยาว เออ
เออ นิ้วมึงยังสั่นๆปั๊มๆนะพี่น้องมึงอ่ะยืดไว้ทันแขน นั่นแหละพี่น้องจ๋าเดี๋ยวกะสิพักกันซัวออกในหลังไม่เนี่ยนะคะเด้อก่อนที่จากกันไปนะคะอีหล่าก็ฝากโปรโมชั่นสำหรับ
เละหมดแล้ว
ลูกค้าที่สอบถามเข้ามาว่าอีหล่าดูแลสุขภาพและรูปร่างยังไงนะคะก็ดื่มกาแฟ B7 เป็นประจำทุกวันย้ำว่าเป็นประจำทุกวันวันละ 1-2 ซองด้วยพี่น้องจ๋าช่วยเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลนะคะผู้ใดมีปัญหาในเรื่องสุขภาพเป็นความดันเป็นเบาหวานปวดคอเขานอนไม่ค่อยหลับหลับไม่ค่อยสนิทก็สามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้เด้อ1กล่องมี10ซอง250 บาทส่งฟรีไปทางฟรีแคมเปญ 9.9 นะคะพี่น้องจ๋า ซื้อ 9 กล่องแถมฟรีอีก45ซองนะคะในราคาเพียง 2,200 บาทนะคะส่งฟรีไปทางฟรีปกติ9กล่องแถม45ซองนี้จะราคาอยู่ที่ 3,400 บาทด้วยพี่น้องลดไปทั้งหมด 50% เลยนะจ๊ะแล้วก็ ครกนี่นะคะอีหลาตามด้วยน้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะสูตรแซ่บนัวจบได้ขวดเดียวโปรโมชั่นนะคะ2ขวด139 บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะแล้วก็ นี่ค่ะ แพ็คคู่นี้ขายดีมากนะคะพี่น้องจ๋ารวมส่งแล้ว170 บาทหรือใครอยากได้เนื้อล้วนๆนะคะก็มีนะคะ
แบบนี้
อันนี้มาแรงแซงทางโค้งเพราะว่ามันคุ้มค่ะพี่น้องจ๋า150 บาทเด้อพี่น้องเด้อแพ็คคู่นี้ส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนกระปุกใหญ่นะจ๊ะ เข้ามืออื่นเด้อค่ะเด้อโอนจองเกือบจะเต็มแล้วนะใช่ไหมป๊าโอนจองนะคะเยอะแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเข้าพรุ่งนี้กระปุกละ100 บาทไม่รวมค่าจัดส่งด้วยค่ะพี่น้องจ๋าอีหลาขายในราคาส่งตั้งแต่กระปุกแรกก็คือ100 บาทด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนะคะอยากจะได้สินค้าตัวไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วก็ add ไลน์หรือเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอด้วยค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้อีหลาพากินกับเพจมิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า